ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระสุคตก็ดี
ເພາະວ່າ ອະກຸສົນນີ້
ระเบียบวินัยของพระสุคตก็ดี
ເກີດຈາກການກະທຳທາງ ກາຍແມ່ນບໍ່
ยังคงมีอยู่ในโลกเพียงใด
ທາງ ວາຈາ ແລະທາງ ໃຈແມ່ນບໍ່
เพิ่นสิฉันข้าว
ก็ยังเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก
คาบเดียวเนาะพี่น้อง ตามแบบ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้หั้นเนาะ
เพื่อความสุขของชนเป็นอันมาก
ไอ้ฉันข้าวคาบเดียวทำบุญหรือว่าอยากจ่ายค่าหยังก็
เพื่ออนุเคราะห์แก่โลก
มาได้เนาะ
เพื่อประโยชน์
หรือว่าสามารถ
เพื่อความเกื้อกูล
ถ้าผู้ใดศรัทธาก็
เพื่อความสุข
โอนมา
โอนก็ได้เนาะ
แก่
โอนมาก็ได้เนาะ
พี่น้องเอ้ย
เทวดาและมนุษย์ทั้ง
เนาะ
แม่นเพื่อ
หลาย
แล้วบ่ดอนสิเป็นสะพานบุญให้เนาะแล้วบ่ดอนสิเป็นสะพานบุญให้ผู้ใดมีศรัทธานะแล้วแต่ศรัทธาไผมัน
ได้สร้างสา จิตใจ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC สู่ทุกคนเนาะ วู้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี วันนี้
ช่องไอ้หนองเฮา
สองไอ้น้อง <laughs> ว่าหยัง
มาฟังธรรมพี่น้องมาเข้าวัดฟังธรรมเนาะเพราะว่า
เออ แม่น วันนี้ว่างๆแน่เนาะ
ว่างๆก็เลยบ่ค่อยได้ไปไสก็เลยสิมาฟังธรรมซึ่งเฮาก็บ่เคย <laughs> บ่ได้สู่ฟัง
บ่เคยมาเนาะ
บ่เคยมาจักเทื่อวัดเนาะ
แม่น
เป็นวัดที่ปฏิบัติตรงคงที่
แม่น
ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะ
แม่น
เพราะว่านี่เป็นวัดบ้าน
คำให้
คำให้
เมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน
แขวงจำปาสักพี่น้อง
แขวงสาละวัน
<laughs> แขวงสาละวัน โอ้ยลืมพี่น้อง
นี่เขาก็ยังรอพระอาจารย์เนาะเพิ่นสิไป
รอพันตรีพี่น้องเพิ่นที่ขึ้นไปพุ่นเนาะเป็นที่เขียนว่าที่พักสงฆ์วัดไชยมงคลวนารามเนาะ
ไปขึ้นไปเลยเนาะ
เป็นไง
ยัง เบิ่งชมบรรยากาศเนาะหม้องที่เพิ่นขึ้นไปปฏิบัติธรรมเนาะเบิ่งพี่น้อง
พยายามปฏิบัติใหม่ๆง่ายจะได้คนหลายอยู่
โอ้เป็นธรรมศาสตร์ดีพี่น้องเอ้ยต้นไม้ใหญ่เนาะ
ท่านเพนอนอยู่ผีบ่
มันป่าน้ำดงอยู่แล้ว
นี่คุณครูก็มีองค์เดียวเนาะ
แม่น
มีองค์เดียว
ไปมาๆ
อยู่ผู้เดียวสบาย
ช่วงนี้ก็มีเวียกดีนะ
วิเวกเนาะ
วิเวกเนี่ยอะไรวิเวกแปลว่าหยัง
วิเวกเหรอก็คือดีวิเวกนะก็คือบ่เข้าใจแต่ว่าเข้าใจอยู่แต่ว่าอธิบายบ่ได้นะอธิบายบ่
วิเวก
วิเวกดีกเร้น
ข้อย อ๋อ
ดีก
มีแรงมีเวียกแล้วในไกลวิเวกก็คืออยู่สงบ
สงบ
แม่น
อยู่สงบอยู่ผู้เดียวนะ บ่วุ่นบ่วาย
อืม นี่นะ
ที่พักสงฆ์พี่น้อง
ที่พักเพิ่น
ที่พักสงฆ์ ราชทาน
มีแต่ธรรมชาติสวยๆพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่งเอาเด้อว่าสิเอาวางไว้เด้อ งานจัดสถานที่
เอาวันไหนก็ได้แล้วแต่พันเต
อยากอยู่เอานะ วางผม ต้องนั่งกัน
ไปเข้า ห้องน้ำ ยะถาพันเตไปเข้าห้องน้ำก่อน
พาเพิ่นเข้าห้องน้ำเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิแสดงธรรมให้พี่น้องได้เบิ่ง
<laughs> เดี๋ยวสิมาฟังธรรมนำกันเด้อพี่น้อง
แม่นเอาบุญนำกัน
ก็ <laughs> พอแล้วจิตใจสบายแน่เนาะ
แม่น
เห็นมาครับนั่นเองก็ฟังธรรมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> หน้าแนวนี้ก็เนาะ
เลย
<laughs> หน้าแนวนี้ก็ฟังธรรมคือกันแหละพี่น้อง
ครับ มื้อนี้ก็ขอนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรม เกี่ยวกับเรื่อง กุศลอกุศลนี่แหละ
แม่น
เพราะว่าขน้อยก็บ่รู้จักเนาะ บ่ค่อยรู้จัก คือช่วยขยายความแบบว่าขยายความ อกุศลนี่มีหยังแหน่แล้วก็กุศลนี่มีหยังแหน่นะ อยากให้พระอาจารย์ อธิบายให้ฟังหั้นนะบ่ค่อยเข้าใจแต่ละข้อแต่ละข้อ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
<coughs> เจริญพรเนาะ ก็ กุศลอกุศล พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้ตรัสไว้เนาะว่า มีอยู่อกุศลกรรมบถ10แล้วก็กุศลกรรมบถ10หรือจะว่าแบบหนึ่งก็ว่ากุศล และ อกุศล รากเหง้าของกุศลและกุศล รากเหง้าของอกุศล พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสไว้เนาะ ว่าก่อนจะเกิดอกุศลก็ดี ก่อนจะเกิดกุศลก็ดี ว่า มีใจ ใจนี่เป็นหัวหน้าหรือว่าใจเป็นใหญ่ อยู่ก่อนภิกขุทั้งหลาย ໃຈເປັນຫົວໜ້າ ໃຈເປັນໃຫຍ່ ໃຈປະເສີດສຸດ ສຳເລັດແລ້ວແຕ່ໃຈ ຖ້າບຸກຄົນມີໃຈອັນປະທຸສຮ້າຍແລ້ວ ກ່າວຢູ່ກໍຕາມ ທຳຢູ່ກໍຕາມ ທຸກຍ່ອມໄປຕາມບຸກຄົນນັ້ນ ເພາະທຸດຈະລິດທັງສາມ ທຸດຈະລິດກໍຄືຄວາມບໍ່ສະອາດທາງກາຍ ທາງວາຈາ ທາງໃຈ ທີ່ເອີ້ນວ່າອະກຸສົນນັ້ນເອງ ດູກ່ອນພິກຂຸທັງຫຼາຍ ກຸສົນລະທຳ ມີໃຈເປັນຫົວໜ້າ ໃຈເປັນໃຫຍ່ ໃຈປະເສີດສຸດ ສຳເລັດແລ້ວແຕ່ໃຈ ຖ້າບຸກຄົນມີໃຈອັນຜ່ອງໃສ ກ່າວຢູ່ກໍຕາມ ທຳຢູ່ກໍຕາມ ສຸກຍ່ອມໄປຕາມບຸກຄົນນັ້ນ ເພາະສຸດຈະລິດທັງສາມ ເໝືອນເງົາມີປົກກະຕິໄປຕາມບຸກຄົນສັນນັ້ນ ດູກ່ອນພິກຂຸທັງຫຼາຍ ກຸສົນທຳ ເປັນສ່ວນກຸສົນ ເປັນຝັກຝ່າຍກຸສົນ ທັງໝົດນັ້ນມີໃຈເປັນຫົວໜ້າ ມີໃຈເປັນຫົວໜ້າ ໃຈເກີດກ່ອນທຳເຫຼົ່ານັ້ນ ກຸສົນທຳເກີດພາຍຫຼັງ ຫຼືຈະເປັນອະກຸສົນກໍດີເນາະ ເພິ່ນກໍບອກວ່າໃຈນີ້ເປັນໃຫຍ່ ໃຈເກີດກ່ອນ ໃຈເກີດກ່ອນ ຢ່າງເຊັ່ນເຮົາຈະເຮັດຜິດ ທາງກາຍກໍດີ ທາງວາจาก็ดี ทางใจก็ดีເນາະ ເພາະວ່າອະກຸສົນນີ້ເກີດຈາກການກະທຳທາງກາຍແມ່ນບໍ່ ທາງວາຈາ ແລະທາງໃຈແມ່ນບໍ່
ໂດຍ
ທາງກາຍມີຫຍັງແດ່ເອີ້ນວ່າອະກຸສົນ ຄືການຂ້າ ອະກຸສົນກໍຄືບາບນັ້ນເອງເນາະ
ໂດຍ
ບໍ່ດີຊົ່ວນີ້ນະ ຄືການຂ້າເປັນອະກຸສົນບໍ່
ແມ່ນ
ການລັກເປັນອະກຸສົນບໍ່ ການປະພຶດຜິດໃນກາມເປັນອະກຸສົນບໍ່ ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າທາງໃດ ທາງກາຍແມ່ນບໍ່
ໂດຍ
ທາງວາຈານີ້ການເວົ້າຕົວະເປັນອະກຸສົນບໍ່
ໂດຍ
ເປັນອະກຸສົນແມ່ນບໍ່
ໂດຍ
ການເວົ້າສໍ່ສຽດ ຍຸໃຫ້ເຂົາຜິດກັນນີ້ເປັນອະກຸສົນບໍ່ ເປັນອະກຸສົນນະເນາະ
ໂດຍ
ການເວົ້າຄຳຫຍາບເປັນອະກຸສົນ ການເວົ້າເພ້ອເຈີ້ເປັນອະກຸສົນ ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າອະກຸສົນ ທາງວາຈາ ທາງໃຈຄິດໂລບຢາກໄດ້ຂອງເຂົາເປັນອະກຸສົນ ມີຈິດປອງຮ້າຍເປັນອະກຸສົນ ມີຄວາມເຫັນຜິດເປັນອະກຸສົນ ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າອະກຸສົນ ຮາກເຫງົ້າຂອງອະກຸສົນເດ້ ຄືໂລພະ ຄວາມໂລບເປັນອະກຸສົນ ເປັນຮາກເຫງົ້າຂອງອະກຸສົນເລີຍນະ โทสะนี่เป็นหากเหง้าของอกุศล
โทสะ
โมหะเป็นหากเหง้าของอกุศลนะ อันนี้เอิ้นว่าหากเหง้าของอกุศล
อืม
กุศลการเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เป็นกุศล การเว้นขาดจากการลักเป็นกุศล การเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเป็นกุศล การบ่เว้าตั๋วเป็นกุศล การบ่เว้าส่อเสียดเป็นกุศล การบ่เว้าเพ้อเจ้อ การบ่เว้าคำหยาบเป็นกุศล การบ่เว้าเพ้อเจ้อเป็นกุศล
อืม
บ่คิดโลภอยากได้ของเขาเป็นกุศล เป็นกุศลหรือบ่กุศล
เป็นกุศล
เป็นกุศลนะ
โดย
บ่คิดปองร้ายเป็นกุศลหรืออกุศล
เป็นกุศล <chuckles>
เป็นกุศลเนาะ เป็นผู้มีความเห็นที่ถูกต้องนะ เป็นกุศลเนาะ อันนี้เอิ้นว่ากุศล
อืม
บัดนี้หากเหง้าของกุศลคือความบ่คิดโลภอยากได้ของเขาเป็นกุศลหรือเอิ้นว่าหากเหง้าของกุศลนะ ความบ่คิดพยาบาทเป็นกุศลหากเหง้าของกุศลนะ อโมหะความบ่หลงนี่เป็นกุศลหากเหง้าของกุศล อันนี้เอิ้นว่าหากเหง้าของกุศลสามตัว
โดย
ทั้งเบิดทั้งมวลนี่มันจะเกิดขึ้นเพราะมีใจเป็นหลักเป็นหัวหน้า
ได้สิมาลองจำศีลตอนนี้เขาก็ได้ฟังคำภันเตเดี๋ยวนะพี่น้องเอาสิมารีวิว
จะลองเอาอันใหม่
ที่อยู่อาศัยเพิ่นเนาะ
โดย
ที่พักสงฆ์เพิ่นมีหยังเป็นป่าเนาะพี่น้อง
อะไรปูนบ่นี่
หมอขี้ดิน
ขี้ดินบ่หรือปูน
กินแปลนอันนี้คือศาลา
ศาลาไม้เบิ่งไปเบิ่งหก
นี่คือศาลาหยังนั่น
ศาลาพักนี่นะ
เดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้ก็มีห้องน้ำเนาะพี่น้องห้องน้ำ4ห้องเพราะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเพิ่นสิติดป้ายเนาะติดป้ายคำวัดก็ใหญ่พี่น้องโอ้เข้าไปเลยภิกขุทั้งหลายจงเหียกห้องหาศาสดาด้วยความเป็นมิตรเถิดอย่าได้เหียกห้องด้วยความเป็นศัตรูเลยสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันบุคคลบ่ควรเขาไปยึดมั่นถือมั่น ที่วัด เป็นพระรัตนะ
เพิ่นนอนคนเดียว
ทำให้ โดย
เพิ่น
อะไรเด้อ
นอนองค์เดียวเนาะ
สวยงาม
ป่า
เป็นป่า
ใหญ่ ตึบๆคือบ่แม่น ถ้าบ่นอนมานอนอยู่นี่บ่นอนบ่หันนอนดอกผู้เดียว
ผู้เดียวเลย
<laughs> ญาติ
นอนอยู่ป่าผู้เดียว
ยังว่าดอนว่า
<laughs> ย้านผีหลอก
ภิกขุทั้งหลายจงเป็นธรรมะ
เนาะพี่น้อง
เป็นพระ
เขตของพระสงฆ์ อันนี้คือเขตของพระสงฆ์
อืม แม่น
โดยโอ้แบบ
เนาะ อันนี้คือแบบว่า
เป็นโซนจัดโซนเด้
โดยแบบ
ได้รับอนุญาตจาก
พระสงฆ์
เออ
สงฆ์
ก่อนได้เนาะ
จากสงฆ์ก่อนจั่งได้เข้าเนาะ
แต่ว่าฆราวาสแบบว่าทั่วไปก็คันแม่นญาติโยมอิหยังแบบผู้หญิงอิหยังก็บ่ควรที่เข้ามาทางนั้นนะ
โดย
โดยแม่นแม่นแม่น
บ่อนพระสงฆ์องค์เจ้า
โดย
เป็นโซน ถ้ามีงานมีการก็ให้มันอยู่พู้นอยู่นอก
บ่
โดย
มีงานมีการก็แม่นอยู่ข้างนอกเนาะเพราะว่าอยู่นี่ก็คือ
เขตของพระสงฆ์
ห้าม เขตของ สงฆ์เพิ่น ก็ วิเวกเนาะ เพราะว่าต้อง
แต่ว่าเนื้อที่มันก็กว้างอยู่เดะ
โดย
10ปลายเฮกตาร์
โอ้กว้างนี่เนาะ
แต่ว่าถ้ารวมทั้งป่ามันก็ห้วย30กว่าพู้นแหละ
บ่
แต่ว่าเราเป็นวัดหั้นเป็นเพียงแต่10ปลาย11เฮกตาร์
เนาะ
โดย
อ๋อ
11เฮกตาร์
เขตแถวนี้แม่นห้ามตัดไม้ได้เนาะห้าม
แม่นๆ
ชาวบ้านขึ้นมาตัดไม้
อืม
ไม้มันรก
นี่คือกุฏิบ่
แม่นๆ
นี่
กุฏิอันข้างยังจงกรมตัวน่ะ
อ๋อไปเบิ่งบ่อนเดินจงกรม
อ๋อ ว้าวงามเนาะ
จะไลฟ์สดบ่
เออข้อยสิอัดไว้เมื่อเบิ่ง
อันนี้คือกุฏิที่ เพิ่นมาจำพรรษาเนาะแต่ว่ามีพระมีหยังมาจำพรรษาก็สิมีกุฏิ กุฏิน้อยๆนี่พอดีนอนวิดตีน วิดหัววิดตีน
ดีที่ พระอาจารย์เนาะ
นี่อันนี้ บ่อนเดินจงกรม
อ๋อ
เดินตอนไหนก็ได้บ่
ได้ได้ ตอนปฏิบัติ
ตอนปฏิบัติ อ๋อเนาะ
เดินจงกรมข้อยยังเดินบ่เป็นข้อยยัง
ก็ย่างว่าย่างไปซื่อๆนี่แหละแต่ว่าเรามีสติอะนะ
บ่เคย โดย อ๋อ
สติแล้วก็ไป
งามเลยดิ ไป
ลอง
อยากอยู่ไกลๆเนาะ
ลองมาจำศีลบ่จักบาท
เออ
จักมื้อ
มาติ
จำศีลมื้อเดียวก็ได้
ได้
ได้
มื้อหนึ่งคือหนึ่ง
มื้อหนึ่งคืนหนึ่ง
มื้อหนึ่งคืนหนึ่งเนาะ เราก็ปฏิบัติธรรม
ลองมาปฏิบัติเบิ่ง
อ๋อปฏิบัติ
อันนี้ใบไม้นี่กวาดออกคุมื้อบ่
กวดแหนะ บางเทื่อก็2มื้อกวดเทื่อหนึ่งจังซี้นะ
อ๋อ
ขึ้นช่วงมันก็ใบไม้มันก็หล่นดีเนาะ
โดย <laughs> มันหลายหลาย
เออ
ໂອ້
งามอีหลี
ສະບາຍຫູສະບາຍຕາສະບາຍໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ
ได้สูดอากาศบริสุทธิ์
ນີ້ຄືວັດບ້ານຄຳໄຮເນາະ ເມືອງຊະນະສົມບູນ ໂອ້ຍ ລືມອີກແລ້ວ
เมืองคงเสียโดน
ເມືອງຄົງເຊໂດນ ແຂວງຈຳປາສັກ ມີແຕ່ເວົ້າເມືອງຕົວເອງຕະຫຼອດ ແຂວງສາລະວັນເນາະ ລືມ
อ๋อนี่ก็หม้องเดินจงกรม
แม่น
ຕ້ອງມີໝ່ອງເດີນຈົງກົມຄູ່ອັນເນາະ
ก็
ຄູ່ ກຸຕິບໍ່
ตอนนี้ก็เฮ็ดได้สองที่นะ
ໂອ້ ເຮັດ ໄດ້ສອງທີ່ເນາະ
อ๋อ
ถ้าว่าให้เราเป็นไปได้เฮ็ดได้ทุกกุฏก็แฮ่งดีอะนะ
ອໍ
เพิ่นพัก
ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍເຮັດໄດ້ທຸກກຸດກໍຍັງດີເນາະພີ່ນ້ອງ
อืมอืม
ແລ້ວໂອກາດໜ້າ
อืม
ກໍດີເນາະພີ່ນ້ອງ ແອ້ມໄມ້ແປ້ນ ແລ້ວກໍມຸງສັງກະສີ ແຕ່ວ່າເລື່ອງຄວາມເຢັນບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງເນາະ ຄືຊິເຢັນດີດອກ
เย็นเด้
ເປັນ ປ່າ
เย็น
แม่นต่างกันระหว่างอากาศข้างนอกกับอากาศข้างในนี่ต่างกัน
โดยแม่น
ໂດຍ
มันเย็นเพิ่น
เลย
ໂອ້ ເ
มันได้
ປັນຕາມາຈຳສິນຢູ່ດອກເນຍ
อืมแฮ่งอันนั้นมีป่าหลายกว่าวัดนาป่าพงเนาะ
โอ้ยบ่เทียบแล้วเนาะนวพงษ์
แม่นเขาเจ้าปลูกเอาบ่
ໂອ້ ມີຫຼາຍ ມີຈັກກຸຕິ
เออมันก็มีหลายกดอยู่เดี๋ยวเขาไปเบิ่งหุ่นวะ
ໂດຍ
มีสี่
ดินอันนี้เนาะดินแบบไรวะ
ນ້ຳນີ້ໃຊ້ ນ້ຳ ບາດານບໍ່
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นมาดาม
อืม
ກໍມີໄຟຟ້າຄູ່ກຸຕິບໍ່
แม่นมีไฟหมด
ອໍ ເພິ່ນເອົາໄຟເຂົ້າຄູ່ກຸຕິເນາະ
มีไฟฟ้าอืมสงบจิตสงบใจดี
ອໍ ບ່ອນນອນກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ
เออเพิ่นมีเปิดไฟป้าเมียนคือไปปิดไฟเลยซะ
ปกติเพิ่นอันนี้บ่
ມຸ້ງ
หัวมา
ມຸ້ງກໍບໍ່ມີມຸ້ງ ເອົາອັນນີ້ຜ້າແຍງໃສ່ເລີຍບໍ່ນັ້ນນີ້
เออเข้าไปเลยเข้าไปปิดอยู่ในหั่นน่ะบ่พุ่นอยู่ทางในพุ่นน่ะบ่อยู่ทางหัวพุ่น
นี่นะ
ดึงแม่
ໃສ່ມຸ້ງຜ້າແຍງອັນນີ້ເລີຍ ແບບວ່າບໍ່ມີກາງມຸ້ງເນາະ
อืม
ຍຸງຈະບໍ່ຫຼາຍບໍ່
เออมันก็เข้าได้แน่บ่ได้แน่หั่นแหละ
<laughs> ก็ปล่อยให้มันกินเองนะบ่ทันตบเออหาเบิ่งบ่ได้เด้แบบก็มาเห็น ได้อีกเนาะ
นี่ก็เป็นทางยางคือกันแต่ว่าบ่ทันได้มุงเนาะ
อ๋อ
แต่ก่อนมันจะเป็นยาวยาวสุด
อ๋อหม้องเดินจงกรม
มันย่าง จงกรม
เออๆเฮ็ดไปโค้งไว้ซื่อๆ
อันนี้ก็เป็นปูนนะ
แม่นเป็นปูน
ถ้าเราเดินจงกรมให้เห็นเนี่ยอยู่
เออนั่นก็ได้
อ่ะลองย่างมันเด้อ
ขอ แค่อันนั้นมีสตินี่
แม่น
เออ
ลมหายใจนะ
รู้สึกกายรู้สึก
รู้สึกกาย
รู้สึกกายบ่อนจะย่างหั้นแหละ
ว่าเฮาย่างไป เฮารู้สึกโตนะ บ่ให้จิตเฮาออกไปนอก
อ๋อโดย
รู้สึกกับกายนำกันกับการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวการจับ
เดินจงกรมก็บ่ค่อยได้เดินนะ
อื
อยู่บ้าน
ม ว่าเวลาเราเฮ็ดหยังก็ได้เรา
อืม
ก็มีสติก็เป็นจงกรมละ
มีสติ
ก็เป็นการฝึกสติการฝึกสติ
อยู่นี่เพิ่นสิฉันข้าวคาบเดียวเนาะพี่เนาะ ตามแบบ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้แท้เนาะไอ้ฉันข้าวคาบเดียว ตามคำสอน กินคาบเดียวเพิ่นก็อยู่ได้พี่น้องเอ้ยว่าดอนกินสี่ยัง ฮอดเลิกๆมายังหิวข้าวอยู่
ที่สองบอกเป็นการ โอ้ย ก็ต้องฝึกในคันจะสูง
ต้องได้ฝึกพี่น้อง
กินคาบเดียว
นี่ยังบ่สุดอยู่
อืม
มัดใจได้
ใครอยากมาโอ้ยคัน ญาติโยมเข้ามานี่สามารถเดินเข้ามาแถวนี้ได้อยู่บ่ บ่ได้เด้
บ่ได้
มันก็ มัน
ถ้าได้รับอนุญาต
ถ้าได้อนุญาตเข้ามาได้
แม่น สามารถอยู่นอก
คือแบบเฮานี่แหละ
อืม จะได้มาลงป่าได้เนาะ
แล้ว
มาลงป่า
ไปหาดงอยู่เนาะ
เออ
สูดอากาศ
ส่วนหลายคันว่าญาติโยมทางอื่นมาก็แม่นเฮาพามาจังซี้นะ
หน่อย
อืม ว่าเขาบ่จักทางมาเนาะ
หน่อย
แต่ว่าทันได้เฮ็ดอิหยังหลายดอกทันได้สร้างสาหยังหลาย
น้องบ่ทันได้สร้างสาหยังหลายเนาะ
แต่ก็ค่อยเฮ็ดไปหั้นนะ
คอยเฮ็ดไปนะพี่น้อง
ค่อยเฮ็ดไป
ผู้ใดมีศรัทธาก็ ทำบุญมาได้พี่น้อง
อืม ตอนนั้นก็ว่า
ศรัทธา
อยากเฮ็ดกุฏิน้อยๆนะเป็นหยังเป็นตูบเป็นหยังเป็นอันนั้นนะ
อ๋อ
แต่ว่าส่วนหลายก็อยากเฮ็ดแบบกันปลวกส่วนมันอยู่ป่ามันเฮาเฮ็ดไม้นี่หั้น
มันปวกเนาะ
ปลวกหลาย
โน่
แม่นเนี่ย
ก็เลยรักษาบ่อยู่ก็เลยสิเอาแบบใหม่เฮ็ดแบบเป็นปูนเอาซะ
อ๋อ
อืม
เฮ็ดแบบเป็นปูนเป็นปูนเป็นเหล็กนะ แต่ว่า
เฮ็ดแบบเป็นปูนเป็นเด็กเนาะ
แม่น
เฮ็ดกุฏิน้อยๆแบบที่ผ่านมาครับบ่
อืม
อืม
แต่ว่าอยากออกแบบใหม่อะนะแบบให้มันกันปลวกได้อะนะ
หน่อย
ปัญหาหลักๆคือปลวก เอาบ่อยู่นำปลวก มาจำพรรษาอยู่หั่น
ฮะ
จำพรรษาบ่กุมพรรษาแล้วมาจำนั่น ลบไปอยู่นำหมู่พุ่น
ตูบพี่ดอกบ่
บ่
แม่น ตอนมันจะเป็นอยู่ไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งตูบพี่ดอก
ไป
แหน่พันเตเพิ่นสิพาไปเบิ่งตูบผีหลอก
โอ้
ว่าตูบนี่
แต่ว่ามันเป็นบริเวณแถวนี้มันสิแบบที่ว่าจังได๋น่ะมันอยากอันนั้นแน่นะ
นั่น เนาะ
มันเพราะมันเป็นสายน้ำค่ำนี่ สายน้ำค่ำแล้วก็ เขาว่าจะเข้าสิมันสิมีคน ช่วงมาเฮ็ดวัดใหม่ๆนี่เนาะ มันจะมีเสียงคนปากเด้
บ่
คนปากแจ๊ๆๆ พากันเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่เทิงพุ่นน่ะ ปกติมันสิมีแม่ออกมาถวายน้ำปานะเนาะ
โดย
บัดนี้หั้นก่อนแม่ออกสิมาถวายน้ำปานะประมาณ30นาที อันนั้นต้องมีคนปากก่อนแหละ
ว่า
คนมาโซกันก่อนแหละ คันมื้อใดมันโซกันแสดงว่า แม่ออกสิมาถวายน้ำปานะ
<laughs>
นะ
เนาะ
แต่มื้อใดมันบ่โซก็บ่ได้ฉันจังซี่นะ แต่ว่าโซกันก็โดนเติบได้30นาทีพุ่นได้จังขึ้นมาแม่ออกไป บางมื้อนี่หั่นมันโซกันเดึกกันนี่แม่ออกมาเดึกมันก็มาโซคือกัน ถ้าเราว่าแม่ออกสิบ่มาแล้วคันได้ยินเสียงโซแล้วจักหน่อยแม่ออกคือบ่มาแล้ว
อันนั้นเลิกปานนี้ก็ยัง มาเฮ็ดกุฏิเนาะ
ก็เฮาอยากอยู่แบบ เดี่ยวๆแน่อยากอยู่ไกลๆหมู่นะเวลามีพระมาจำนำหลายองค์มันผัดบ่วิเวกอะเนาะมันอยู่คุกคีกันอะนะ
อ๋อ โดย
อือ
ก็เลยว่ามาอยู่ผู้เดียว
โดย
ก็บ่มีไฟบ่มีอิหยังเนาะ
บ่
มื้อ ไปเบิ่งกุฏิ
เดี๋ยวเนื้อที่ป่านี่
ฮะ
เนื้อที่บริเวณวัด
อ๋อใหญ่เนาะ
แต่ตอน ตอนนี้เฮาสิอยู่ระหว่างนี้ระหว่างนี้
อ๋อ
เนื้อที่
โอ้ไปแถวนี้ก็เป็นป่าเนาะ
แม่นป่าเบิดนี่
ป่าเอาเฉพาะดอก
เห็นบ่เฮาสิอยู่นี่ปัจจุบันนี่นะ
โดย โดย
เห็นบ่
โดย
อืม
อ๋อ นี่ว่ากุฏิ กุฏิผีหลอก มาบ่หน่อย มาอยู่กุฏินี่ นี่วันเต็มผม
มันก็อยากโหกในเนาะหม้องนี้เนาะบ่ค่อยมีคนมา
บ่ค่อยมีคนมาอยู่แต่ก่อน
เท่ไปเลยเนาะ
มันไกลแน่แล้วก็ มาบ่สะดวกแน่มัน
มันไกลมากบ่สะดวกเนาะ
ก็เลยว่าเวลาเราอยากมาภาวนาอยากมาซี้นะแต่ว่าอันนี้มันห่างแล้ว
ห่างหน่อยเนาะ
ก็เลยบ่ค่อยนำไล่ แต่ก่อนก็มาอยู่พี้แหล้วแต่ก่อนก็ได้ หลายองค์หลายหยังก็มาอยู่พี้ซี้นะ
โดย
อยู่พุ่นมันสับสนมันหลายองค์แล้วมันก็เฮามาอยู่ผู้เดียวมันก็คือว่าสบายใจ
อืม
หลายองค์เด้ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาปฏิบัตินำก็ยังเจอนะ
เจอบ่
ย่าจำพรรษาผู้เดียวเนาะ จำพรรษาบ่วิดพรรษาซ้ำนะ
โดย
มาเฮ็ดใส่นะ
เฮ็ดให้จั่งใด
คือหนูคือหยังมาฮ้องกิ๊กๆกากๆใส่แล้วก็ โตนตุ้มต่ำตุ้มต่ำใส่หั้นนะ เอาลงมาเบิ่งหมู่เฮ็ดอิหยัง ขึ้นไปเอาอีกจั่งซี้นะ แต่มันก็เฮ็ดให้เราเกิดความย้านกลัวอยู่มาโดนๆ มันมีขอบเขตของมันได้ย้านน่ะก็ได้
โดย
บ่
มีขอบเขตของมันได้ฮอดหั้นน่ะฮอดกกบกใหญ่ๆหั้นเด้ ฮอดหั้นนั้นแม่นวิดย้าน
โอ
คันเข้ามาฮอดกกบกใหญ่ๆปึ๊บแล้วเริ่มย้านละ
้
มีขอบเขตของมันเด้
นี่ก็สิมีกกบกใหญ่เนาะตัวนั้นกกบกมีต้นใหญ่อยู่ดอก
คันออกมา นะ คันออกไปจากกกบกหั้นปึ๊บแล้วก็โล่งใจละ
ปวกกินมัน
ไปอยู่ป่าบ่อนอื่นก็เฮาบ่ย้านจังซี้นะบ่ได้หมายถึงว่าเฮาย้านนะ แต่คันมาอยู่บ่อนนี้แล้วเฮาย้านจังซี้นะ
มันมีความรู้สึกอย่างนะซะเนาะ
มันจะเป็นจั่งใดแบบมันมีความแบบบ่อุ่นใจอะนะแบบมันหวั่นไหวหยังต่างๆมันฟุ้งซ่านนั่นนะในทำนองนั้น
หน่อย
แบบเป็นจิตฟุ้งซ่านเนาะ
แม่นๆมันแบบว่ามันอยู่แล้วมันบ่อุ่นอกอุ่นใจนะไปอยู่บ่อนอื่นพัดสบายใจกว่าจังซี้นะ แต่ก็อยู่ป่าคือกันหั้นนะแต่เฮาก็บ่
อยู่ป่าคือเก่า
อยู่ป่าคือกันแต่เฮาก็บ่ย้าน
แต่มันเป็นเขตขอบเขต
จักว่าเป็นจั่งใดหั้นนะ แต่เคยมีครูบาอาจารย์มาปฏิบัติได้7วันมื้อที่6ที่7นี่มันเจอแล้ว นะอยู่นี่นะ มันย่างจงกรมนำเขาเคียบเขาเคียบอยู่
เนาะ
ย่างจงกรมมันก็ย่างนำ
โอ้โฮ
มื้อที่6นี่มันกลับเมื่อเที่ยงคืนกลับเมื่อ5โมงอยู่พุ่น
โอ้
มื้อที่7นี่มันกลับเมื่อ8โมง กลับเมื่อ8โมงวันนี้พันเดมาไหมมามันหลอกบัด หลอกพันเดเด้
ว่า
แล้วคือ ง่าไม้ตกลงไปอยู่ห้องพุ่นอึ้มลง พันเดก็นั่งสมาธิอยู่หั่นอยู่ในกุฏิหั่นนะ
อืม
แล้วหลังจากหันมาแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้คืองัวคือควายมันฮ้อง กลับไปกลับมากลับไปกลับมา แต่มื้อตาขึ้นมาแล้วมันก็หายงัวควายมันก็ได้
อืม
ย่างมาเบิ่งก็บ่เห็นฮอดอิหยัง บ่ค่อยมีหารคนบ่ค่อยคนมีคนหารมาอยู่เด้
มันจำศีลกะกินข้าวคาบเดียวด้วยเนาะ <laughs> บ่ได้ใส่คิว
โอ้ยสิย้านหยัง
กินช่วงประมาณจักโมง
ฮะ
8 โมงเช้า
9โมงนี่แหละ
9 โมง
8-9 โมงก็กิน
อาซำสีหิวเอา
เจ้าสิอยากสันเจ้าสิตักไว้เอามาไว้สัน10โมงก็ได้11โมงก็ได้
อ๋อ อ๋อพี่น้องครับผู้ใดก็อยากมา จำศีลหรือว่า
มาปฏิบัติธรรมก็ได้เนาะ
อยู่นี่ จำศีล มาละมื้อสองมื้อก็ได้เนาะ
ได้
แล้วแต่ ศรัทธาผู้ใดกำลังแห่งกายไผมันพี่น้องเอ้ย กับผู้ใดอยากทำบุญหรือว่าอยากจ่ายค่าหยังก็ มาได้เนาะ
แม่น
หรือว่าสามารถถ้าผู้ใดศรัทธาก็ โอนมา
โอนก็ได้เนาะ
โอนมาก็ได้เนาะ
โดย
เนาะ
แม่นเพื่อได้สร้างสา
แล้วบ่ดอนจะเป็นสะพานบุญให้เนาะ แล้วบ่ดอนจะเป็นสะพานบุญให้ผู้ใดมีศรัทธานะแล้วแต่ศรัทธาไผมัน
จิตใจ ให้มัน
พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็วัดนี้ก็เป็น บ้านค่ำให้เมือง
คง
คงเซโดนแขวงสาละวันแม่นติสิเว้าจ้ะ
สารวัตร โดย สถานที่สงบ
ก็สิประมาณนี้พี่น้องสงบเนาะ
จิตใจพี่น้องเอ้ย
สงบดีพี่น้องเป็นป่าเนาะ เงียบสงบโดดนะ เหมาะสำหรับการมาจำศีล เนาะ ก็เดี๋ยวมื้อหน้าเราสิมีโอกาสสิได้มาอีกเนาะเพราะว่า
แม่น
สิได้มาจำศีลหั้นแหละเนาะ
มาจำศีลจักมื้อสองมื้อ <laughs> สิเป็นจั่งใด
ลองสั่นคร่าวๆเดียวเบิ่ง
โดย
<laughs>
เพื่อผิวพรรณผ่องใสคือเพิ่น <laughs> มาจำศีลแล้วก็กินข้าวคาบเดียวพี่น้องเอ้ย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
ครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของเราเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
มื้อนี้เราก็
สบายดี
มาไกลเติบอยู่เนาะบ๊ายบาย